เครื่องยนต์ บางรุ่น โดยเฉพาะอย่างดีเซลเงี้ย
มันเงียบ
มันไม่มีตัวเลือกไหนเลยครับที่จะได้ feeling ขนาดนี้ที่ลั่นขนาดนี้
ว้าวมากเพราะว่าเสียง มันตามรอบเดินเบาจริงๆค่ะ
ถ้าคุณเข้าหมู่บ้านเนี่ยอย่างเงี้ยลั่นเลยนะ ชาวบ้านมองแน่นอนอ่ะ
คันนี้เราหลีได้นะคะ ไม่ต้องกังวลว่าเสียงมันจะดังเกินไปหรือเปล่า
เนี่ยปิดเสียงครับเงียบเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องทรายนะคะพามาชมคลิป Exclusive ค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เราอยู่กับเฮียรีวิวด้วยค่ะ วันนี้นะคะน้องทรายนะคะจะพาไปฟัง feeling การขับนะคะรถนะคะที่ติดตั้งท่อ THOR Active Sound เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัว Thor นี้ให้ feeling การขับเป็นยังไง รอติดตามชมนะคะ วันนี้นะคะเราก็ขับ ซี แอล เอส นะคะ ดับเบิลยู สองห้าเจ็ด นะคะ รุ่นประจำที่มาติด Thor ตลอดเลย ซึ่งวันนี้นะคะเฮียรีวิวนะคะ ก็มาเป็นคนขับให้เรานั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวเราไปฟังกันนะคะว่าเสียงต่างๆ วิธีการเหยียบรอบเดินเบาต่างๆ เสียงจะเป็นยังไง เพราะว่าคันนี้นะคะ Exclusive มาก เพราะว่าติดแอคโคเข้าไปด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะก็รถกำลังติดในซอย เดี๋ยวเราลองฟังการเหยียบดูนะคะเฮียลองเหยียบให้หน่อยค่ะ
เป็นไง
ว้าวมาก ว้าวมาก เพราะว่าเสียง มันตามรอบเดินเบาจริงๆค่ะ ถ้าเราไม่เหยียบเสียงก็ไม่ดังนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวน้องทรายลองเปลี่ยนเสียงอื่นนะ เปลี่ยนง่ายมาก ขนาดอยู่ในห้องโดยสารนะคะ เสียงยังอาจจะได้ยินเข้ามาเล็กน้อยแต่ไม่ได้ถึงกับรำคาญ วิธีการเปลี่ยนเสียงก็ง่ายมากๆ น้องทรายเคยสอนไปหลายคลิปแล้ว ทุกคนดู อันนี้ก็จะเป็นเสียงอะไร เฮียให้ทายว่านี่คือเสียงอะไร ถ้าเฮียเชี่ยวชาญด้าน Thor ตัวจริง
Lamborghini Urus
ท่านผู้ชมว่าถูกไหมคะ
ถูกป่ะ
ถูกค่ะ เฮียเก่งมาก ง่ายๆเลยอ่ะ เวลาขับคนเดียวทุกอย่างก็ดูง่ายไปหมด เพราะว่าเราคือเปลี่ยนเสียงได้ตามแอปพลิเคชันเลย ดูดิ นี่ขนาดอยู่ในห้องโดยสารนะ ยังมีเสียงเข้ามาบ้างเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวน้องทรายจะเปลี่ยนอีกเสียงหนึ่งยังไม่รู้แน่ ทายเลยค่ะเฮีย ใบให้ อันนี้เป็นเสียง บี เอ็ม ขับเบนซ์แต่นี่คือเสียง บี เอ็ม
เกมอะไรวะ เอ็ม แปด เหรอ
โอ้โห นี่นะคะ ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน Thor ตัวจริงเลย เพราะว่าเฮียตอบถูกหมดทุกข้อเลยค่ะท่านผู้ชม ในฐานะที่เฮียขับลัมโบกินี่อ่ะ ที่เสียงรถเฮียมันดังลั่นมาก เวลาสตาร์ทเครื่องทีคือดังไปทางร้าน เฮียรู้สึกยังไงกับการที่ ซี แอล เอส มาติดตั้ง Thor feeling การขับ พอได้ไหมเฮีย
เอาตั้งแต่ รอบเดินเบาก่อน
อืม
ที่ได้ยินอยู่ตอนเนี้ยเนี่ยท่านผู้ชมที่ท่านผู้ชมได้ยินอยู่ตอนเนี้ยนะครับ เวลาเรานั่งในห้องโดยสารเนี่ยนะครับ ถ้าเปรียบเทียบรอบเดินเบากับ Lamborghini เนี่ย เอาความดังใกล้เคียงกัน
อืม
ความดังใกล้เคียงนะ กับ Lamborghini ที่ทำท่อด้วยนะ ต้องบอกนะว่าถ้า Lamborghini ไม่ทำท่อเสียงก็เงียบนะ ฮะ อันนี้เราพูดถึงเรื่องรอบเดินเบาเนี่ย รอบเดินเบาถ้าเรานั่งอยู่ในห้องโดยสารเนี่ย เสียงความดังเนี่ย รอบเดินเบาเนี่ยพอๆกับ Lamborghini เลย
อืม
พูดง่ายๆว่าได้ feeling แบบเครื่องยนต์ซูเปอร์คาร์จริงๆนะครับอ่ะลองปิดเสียงดูสิที่ฟังอยู่เนี่ยเราคิดว่าเป็นเสียงเครื่องยนต์ของเขาจริงๆนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ เนี่ยครับนี่ปิดเสียงนี่เงียบเลยเหยียบคันเร่งนะครับ เนี่ย
อืม
นี่เสียงเครื่องออกด้วยซ้ำไป เพราะเครื่องคันนี้เป็นเครื่องดีเซล
อืม
เพราะต่อให้ตีท่อจริงไงอ่ะเสียงก็ไม่ออกลั่นอย่างนี้
อืม
หรือต่อให้เดินท่อเก่งๆอ่ะ เสียงยังไงก็เป็นกระบะ นึกออกไหม อ่ะลองเปิดเสียงดู เนี่ยนี่คือรอบเดินเบา นี่คือเสน่ห์ของ Active Sound จากแบรนด์ Thor เลยนะ เนี่ยครับนี่คือรอบเดินเบานะ เดี๋ยวเราจะเบิ้ลเครื่องให้ฟังนะ เนี่ยครับ
อืม
นี่นี่คือเบิ้ลเครื่อง แล้วแล้วแล้วคุณฟังนะ คือ backfire ออกแบบว่าลั่นอ่ะ เดี๋ยวฟังนะครับ นี่คือเร่งเบาๆนะ คือ backfire ออกแบบรัวมากครับ นี่ขนาดเรานั่งในรถนะ แล้วคุณลองนึกภาพดูดิ ถ้าเราอยู่ในหมู่บ้าน หรือไปแหล่งรวมรถอะแต่งรถอะ rest area อย่างเงี้ย หรือไปเข้างานไปงานคลับรุ่นเดียวกันเนี่ย เชื่อไหมขับเข้าไปนี่คนตะลึงแน่ เพราะเฮ้ยโอ้โหเสียงมันลั่นขนาดนี้เลยเหรอ
อืม
แล้วเบิ้ลเครื่องเนี่ย backfire แม่งออกรัวแบบอย่างเงี้ย เนี่ย แล้วเดี๋ยวดูเวลาตอนขับนะครับ เนี่ย อันนี้คือปล่อยคันเร่งออกนะ แล้วพอเหยียบคันเร่งออกไปอ่ะจังหวะที่เปลี่ยนเกียร์เนี่ย เนี่ยฮะ คือ feeling มันก็ เนี่ยเห็นไหม จังหวะรอบที่มันเปลี่ยนเกียร์หรือรอบสูงรอบต่ำคือมันสมจริงหมดอ่ะเดี๋ยวดูนะผมลากเกียร์หนึ่งออกไปนะครับ อ่ะดู เนี่ยค่อยๆลากไปปุ๊บเหยียบ นี่เสียบสับมาเป็นเกียร์สองแล้ว เนี่ย ได้ยินไหม เห็นไหมอ่ะลองปิดเสียง เนี่ยปิดเสียงครับเงียบเลย พอปิดเสียงปุ๊บมันจะไม่ได้ feeling การขับเลยว่ามันจะไม่รู้สึกเลยว่าเฮ้ยรถคันนี้มันคืออะไรวะเหมือนขับรถไฟฟ้าเงียบเสียงเงียบลองเปลี่ยนเสียงเป็น
อืม
Lambo Urus คือพอเปลี่ยนเสียงเป็น Lambo Urus เนี่ย การขับอ่ะมันก็เจออีก feeling หนึ่งเพราะว่าจังหวะรอบสูงรอบต่ำเนี่ยมันก็จะแตกต่างจากรุ่นอื่นๆออกไปอีก feeling การขับมันก็จะจะแตกต่างออกไปอีกนะ เนี่ยนี่ก็คืออีก feeling หนึ่งปูด ปูด เนี่ยฮะ แล้วสิ่งสำคัญที่ทำให้เสียงมันสมจริงขนาดนี้แล้วก็ backfire ได้ขนาดนี้คือคันนี้ ติดตัว Echo เพิ่มเข้าไป นะ อันเนี้ยพอจังหวะที่เราซัดมาแล้วเรา เหมือนกับเชิงเกียร์ลงมาเกียร์หนึ่งเนี่ยแล้วค่อยๆเลียเข้าหมู่บ้านเนี่ยอย่างเงี้ยลั่นเลยครับ เนี่ย ถ้าคุณเข้าหมู่บ้านเนี่ยอย่างเงี้ยลั่นเลยนะ ชาวบ้านมองแน่นอนอ่ะเข้าห้างนี่คนหันแน่ไปกลุ่มไปขับของรถรุ่นเนี้ย รับรองตะลึงกันหมดนะโอ้โหเสียงอะไรวะมันได้สมจริงขนาดนี้เลยเหรอเครื่องดีเซลทำเสียงได้ขนาดนี้เลยเหรอ เนี่ยท่านผู้ชมลองดูแล้วกัน เนี่ยฮะ นี่คือรอบเดินเบารูท
Kissing and hope they cut us, whether they like it or not. I wanna show you off. I wanna show you off. I wanna show you off.
อ่ะไปเดี๋ยวพาไปฟังจากท้ายรถจริงๆ ขนาดว่า นั่งในรถเนี่ยก็คือจะอีกบรรยากาศหนึ่งเสียงลั่นเข้ามาเนี่ยได้ชัดเจนมาก แล้วถ้าเราไปฟังข้างนอกอ่ะต้องบอกว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยพอปิดประตูมาเนี่ยอันถือว่าถือว่าเก็บเสียงได้ดีแล้วนะแต่เสียงท่อยังลั่นเข้ามาในในห้องโดยสารอ่ะให้เราได้ยินขนาดนี้แล้วข้างนอกจะลั่นขนาดไหนลองลงไปดู โอ้โหแค่เปิดประตูก็ลั่นแล้วครับท่านผู้ชม เนี่ยตายเห็นไหม นี่เปิดประตูมานี่อยู่ข้างหลังนะ
มันดังดังแบบกลบเสียงเราไปเลยอ่ะ
คือลั่นมากอ่ะ คือลั่นมากอ่ะอย่างที่บอกว่าถ้า Lamborghini อ่ะสตาร์ทรถมาเสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วพอรอบเดินเบามันสม่ำเสมอปุ๊บเนี่ยมันพอๆกันเลยอ่ะ เสียงลั่นขนาดนี้นี่คือรอบเดินเบานะเห็นไหมแล้วท่านลองคิดดูดิถ้าเราอยู่ในหมู่บ้านอ่ะ หรือเข้ากลุ่มเข้าขับอ่ะมันสมจริงขนาดไหน
แต่มันก็ดีอย่างหนึ่งนะคะเฮียถ้าว่าสมมติเราเข้าหมู่บ้านแล้วรู้สึกอยากปิดเราปิดได้เลย
ก็ปิดได้เบาเสียงได้
ใช่แต่ถ้าสมมติเราตีท่อมาเราปิดไม่ได้
นะครับ
เราไม่สามารถเพิ่มเบาดังได้นะ
ใช่
คันนี้เราหลีได้นะคะไม่ต้องกังวลว่าเสียงมันจะดังเกินไปหรือเปล่าเพราะว่ามันมันหลีเบาดังได้อยู่แล้วลูกค้าสามารถปรับแอปพลิเคชันได้ตามความต้องการของตัวเองเลย วันนี้นะคะน้องทรายนะคะ ก็พามาชม feeling การขับกับเฮียรีวิวแล้วนะคะ exclusive จริงๆ เพราะว่าต้องบอกก่อนเลยลูกค้าหลายท่านนะคะ ทักเข้ามาถามว่าเวลาขับขี่เวลาเหยียบรอบเดินเบาเสียงจะเหมือนในคลิปไหมวันนี้อาจจะต้องตอบโจทย์แล้ว อาจจะต้องมีให้ลูกท่านผู้ชมวนดูแน่นอน เพราะว่าเสียงนะคะ ก็ตามคลิปเลย มันไม่สามารถที่จะแก้ไขกันได้อยู่แล้ว feeling การขับวันนี้เป็นยังไงบ้างคะเฮีย
อย่างที่เคยทำคลิปไปนะว่า มันได้เสียงที่สมจริงมากๆและยิ่งได้ตัว Echo ตัวนี้มาเนี่ยท่านผู้ชมครับอย่างเงี้ยผมบอกเลยนะท่านผู้ชมลองดูบรรยากาศนะอันนี้อย่างตึกเนี่ยตึกที่เห็นอยู่เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยลั่นขึ้นไปชั้นบนน่ะ แล้วคิดว่ารถรถระดับซูเปอร์คาร์ที่ไหนมาจอดอย่างเงี้ยคือมันลั่นมากมันจะก้องกังวานมากและที่ยิ่งอยู่บนนะเสียงมันจะก้องขึ้นไปนะครับแต่ต้องบอกท่านผู้ชมอย่างนี้เฮียนำเข้า ตัว Thor Active Sound เนี่ย สินค้าแท้จากรัสเซียเนี่ย มาก็ประมาณห้าปีได้แล้วนะเพราะเราเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยเจ้าเดียวเลยที่ถูกต้องนะก่อนที่จะมาเป็นตัวแทนได้อะ เฮียนำเข้าชุดพวกนี้มาเนี่ยเฮียศึกษามาก่อน มีหลายแบรนด์ครับ เราก็อยากจะได้รถของเราเนี่ยเสียงที่มันสมจริงเพราะว่าลำพังให้เราไปขับเครื่อง เอ เอ็ม จี จริงๆเนี่ยหนึ่งคือตัวรถราคาแพง สอง เราไม่สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ทุกวันอย่าง รถทั่วไปเบนซ์อ่ะมันก็จะเป็นเครื่อง สองพัน สองพันห้าร้อย หนึ่งพันแปดร้อย สองพัน สองพันห้าร้อย แต่คนเขาอยากจะใช้ชีวิตประจำวันได้ด้วยและอยากเท่อะ
อืม
ไอ้พวกนี้มันจะมาตอบโจทย์ แต่ เครื่องยนต์ บางรุ่น โดยเฉพาะอย่างดีเซลเนี้ย
มันเงียบ
มันไม่มีตัวเลือกไหนเลยครับที่จะได้ feeling ขนาดนี้ที่ลั่นขนาดนี้นะครับฉะนั้นเฮียกำลังจะบอกทรายว่าสิ่งที่ลูกค้าถามมา เราพยายามจะตอบ ทั้งหมดแต่อย่างที่บอกท่านผู้ชมครับต้องบอกว่า เราตอบไปทั้งหมดอ่ะก็ไม่เท่ากับ ได้ฟังเองจริงๆเพราะว่า กล้องที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยก็มีทั้ง ดี เจ ไอ GoPro มีทั้งกล้องโทรศัพท์มือถือทั้งหมดเนี่ยก็ยังดูดเสียงได้ไม่ดีพอเท่ากับของจริงนะครับ และคำถามสุดฮิตเลย เวลาลูกค้ามาสอบถามเนี่ยมาขอฟังเสียงก่อนได้ไหมนู่นนี่นั่นต้องบอกอย่างนี้ครับว่าอย่างที่บอกทรายไปว่า ใครที่อยากได้ feeling การขับอ่ะและอยากได้เสียงท่อซูเปอร์คาร์นะครับจะบอกว่ามีจิตตั้งมั่นอ่ะมันก็จะออกแนว แนวธรรมะไปคือถ้าคุณมีเจตนาที่ตั้งว่าคุณอยากจะได้เสียง feeling เนี่ยเพราะต่อให้ต่อให้คุณเป็นเครื่องเบนซินหรือดีเซลอ่ะตีท่อจริงคุณได้แบบนี้เปล่าตีท่อจริงคุณก็ไม่ได้แบบนี้ ถ้าคุณตั้งว่าอยากจะได้เสียงแบบรอบเดินเบาแบบซูเปอร์คาร์แบบเนี้ย แล้วมีลูกเล่นปรับเปลี่ยนเสียงได้แบบนี้คุณไม่ต้องลองฟังหรอกครับ เสียงมันสมจริงอยู่แล้วแล้วเราทำรีวิวมาเนี่ยเป็นร้อยร้อยคลิปแล้วรถทุกรุ่นเราติดตั้งมาหมดแล้วนะครับผลงานบอกทั้งหมดแล้ว
ใช่ ก็ฝากลูกค้าด้วยนะคะ ลองดูว่าหลาย ๆ รุ่นใช้รุ่นอะไรอยู่ มันมีผลงานการันตีให้ดูหมดทุกรุ่นแล้วนะคะ ยังไม่ต้องติดขัดอะไรแล้ว เพราะว่าเสียงตัวท่อทอนะคะ ถ้าหมดสต็อกรอนานเลยนะคะ
อ่ะเมื่อกี้ลงไปได้ยินเสียงยัง
ได้ยินแล้วค่ะ
อย่างที่บอกว่าเนี่ยพอเข้ามาอยู่ในรถเนี่ยขนาดว่าประตูนี่ปิด ชิดสนิทแน่นนะเราก็ยังได้เสียงรอบเดินเบาที่เข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยชัดเจนมากๆและยิ่งออกไปอย่างที่บอกเนี่ยเรามาจอดตรงเนี้ย ในทางในมันทางหมู่บ้านเห็นไหมจะมีตึกซ้ายขวาเนี่ยยิ่งลั่นเลยครับ เนี่ยถ้าจอดเนี่ยคือรอบเดินเบานี่คนคิดว่า รถซุปเปอร์คาร์ที่ไหนมาจอดอะ เอาไหมคันเนี้ยเจ้าของรถอะถ้าได้ดูคลิปเนี้ยคุณลองไปขับใน ไป Red Area ก็ได้ครับ แหล่งรวมรถแต่งอ่ะทุกคืนวันเสาร์อะ Red Area ลั่นเลยอ่ะ เนี่ยฮะ แค่ออกตัวก็กินขาดแล้วว่าเสียงอ่ะ ลูกค้าติดตั้งไปชุดโปรโมชั่นพร้อมกับแอคโค
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ถูกไหม อ่ะเอางบเนี่ยไปตีท่อก็ได้ เอางบเนี่ยไปตีท่อเลยเครื่องดีเซลอ่ะมันได้เสียงอย่างนี้หรือเปล่าอย่างที่ผมพยายามจะเปรียบเทียบให้ฟังครับว่ามันไม่มีตัวเลือกไม่มีทางเลือกแล้วนะถ้าคุณอยากจะได้
<laughs>
feeling การขับขี่ที่แบบว่า ถ้าคุณไม่ได้อยากได้แรงมานะอันนี้เราคือเราพูดเสียง feeling เสียง ที่มันสมจริงที่มันเหมือนจริงอ่ะ ใช่ไหม มันไม่มีตัวเลือกไหนหรอก จะบอกให้มันมีตัวเลือกคือก็เป็น Active Sound เหมือนกันแต่เป็นแบรนด์อื่นแต่ว่าข้อดีของแบรนด์นี้มันคืออะไรอะทราย
หนึ่งนะคะ ที่น้องทรายตอบบ่อยๆเลยคือ ถ้าลูกค้าไปตีท่อลูกค้าได้เพียงเสียงเดียว แต่ถ้าลูกค้าติดทอลูกค้าจะเอากี่เสียงอะเรามีตามทุกเทศกาลเลยค่ะ แล้วสองนะคะ ลูกค้าที่บอกว่าบางงานบางเทศกาลอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากจะใช้มันไม่เหมาะสมไปสถานที่ต่างๆ เช่น วัด ศูนย์ที่มันต้องใช้ความเงียบเราปิดเอาก็ได้ค่ะ แต่ถ้าลูกค้าไปตีท่อเสียเป็นแสนเหมือนกัน แต่ลูกค้า ไม่สามารถที่จะเปิดปิดได้ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ พวกการ control แอปพลิเคชันตรงนี้น้องทรายคิดว่ามันง่ายมากที่จะเรียนรู้ลูกค้าหลายท่านนะคะ ทุกเพศทุกวัยนะคะ สามารถที่จะเรียนรู้การใช้แอปได้ น้องทรายไม่ต้องเข้าแอป Thor ค้างไว้ น้องทรายแค่เปิดครั้งเดียว น้องทรายสไลด์ไปเล่น TikTok ฟังเพลง YouTube เชื่อม CarPlay ได้ทุกอย่างเหมือนเดิมเลย มันไม่จำเป็นต้องเข้าค้างไว้เสียงถึงจะติดค่ะ
และอีกหนึ่งอย่างนะครับอย่างที่บอก คือ Active Sound ของแบรนด์อื่นๆ เทียบกันไม่ได้ ในเรื่องของหนึ่งคือราคา เราขายถูกกว่าแบรนด์อื่น นะสองในเรื่องของลูกเล่นการปรับเปลี่ยนเสียงเนี่ยของเราครบถ้วนกว่าครบถ้วนในที่นี้หมายความว่าเราสามารถปรับเป็นรุ่นรถต่างๆได้เราสามารถที่จะปรับโทนเสียงได้ทั้งหมดเลยอย่างที่เห็นอยู่หน้าจอตรงนี้ เนี่ยครับปรับได้ทั้งหมดเลย ลูกเล่นมี backfire ทั้งหมดเห็นไหมมี backfire มีลูกเล่นของรอบเครื่องยนต์มีทั้งหมดเลยแต่ถ้าแบรนด์อื่นอ่ะจะปรับได้เพียงแค่ เสียงทุ้มเสียงแหลมเท่านั้นเองแล้วเสียงก็จำจำเจมันไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชมอย่างท่านผู้ชมฟังอยู่ตอนเนี้ยสมมติเป็นเสียง Lamborghini Urus เนี่ยถ้ามาเปรียบเทียบกับพอเราเปลี่ยนเป็นเสียงรุ่นอื่นๆเนี่ยเอาผมเอากระบะเลย เอาเป็นตัวแรมเลยเนี่ย รอบเดินเบาก็จะเป็นเสียงอีกแบบหนึ่งแล้วเป็นเสียงของรถรุ่นนั้นจริงๆมันจะไม่ใช่แค่โทนทุ้มโทนแหลมของแค่หม้อลำโพงอ่ะนี่คือข้อแตกต่างของ Active Sound ที่บอกว่าข้างต้นผมบอกว่าก่อนที่ผมจะนำเข้าสินค้าตัวนี้มาจำหน่ายเนี่ย ผมเทียบมาหมดแล้วผมคัดตัวเลือกมาให้ลูกค้าให้หมดแล้วครับ เนี่ยฮะมันมีความแตกต่างของมัน มันไม่จำเจ
เฮียแต่ลูกค้าบางท่านบอกว่าราคาทอเราสูง
ไม่ผิดครับ ต้องถามว่าลูกค้าเทียบกับอะไรเมื่อกี้เฮียเพิ่งพูดไปไงถ้าเทียบกับราคาตลาดใน Active Sound ด้วยกันแล้วอะ ไม่มีแบรนด์ไหนขายถูกกว่าเรา ฉะนั้นถึงถามว่าเทียบกับอะไรถ้าเทียบกับเงินในกระเป๋าเขา มันถูกต้อง บางท่านอาจจะงบไม่ถึงแต่ถ้ามาเทียบกับที่เขาอยากจะทำท่อ ในรถยนต์ดีเซล
ค่ะ
เขาต้องไปเสียเงินทำท่อเท่าไหร่อ่ะตั้งแต่ดาวไปอ่ะหัวยันออกท้ายมาปลายอ่ะต้องเสียหม้อพัก
อืม อืม
กี่ใบ
ค่ะ
ต้องทำทั้งเส้นสแตนเลสเท่าไหร่ถึงจะให้เสียงมันลั่นอ่ะ ลูกค้าบางท่าน ใช้งบเป็นแสนหรือมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปอ่ะเพื่อไปซื้อท่อสูตรเมืองนอกแต่คำถามคือคุณกำลังมาใส่กับเครื่องดีเซล แล้วรอบเดินเบามันได้ไหม อ่ะเมื่อเมื่อสักครู่นี้ที่บอกนะว่าถ้าเราจะทำเสียงท่อเป็นที่ตั้งอ่ะ ถ้ามาเปรียบกับท่อปุ๊บเนี่ยมันก็แตกต่างละ คุณจะตีท่อ ราคาใกล้เคียงกับ Active Sound แล้วการตีท่อจริงเนี่ยมีผลต่อเครื่องยนต์ Active Sound ไม่มีผลต่อเครื่องยนต์ใดๆทั้งสิ้น เห็นยังว่า ราคาสูงคือเทียบกับอะไร
เข้าใจแล้วค่ะ
นะฮะ
นี่แหละค่ะเฮีย การขับขี่ด้วย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว เรายืนข้างหลังเนี่ยเสียงมันลั่นมาก เดี๋ยวท่านผู้ชมยังไม่ได้ยิน ปิดเสียงก่อนนะครับ
น้องทรายปิดเสียงก่อนนะ
เนี่ยครับ
เงียบเลย
คือเมื่อกี้มันดังก็เพราะอยู่นะ แต่พอปิดเสียงเงียบปุ๊บเนี่ย มันกลายเมื่อกี้แม่งหนวกหู
<laughs>
<laughs> มันเหมือนสงบเลย
มันมันมันก็ไม่ได้ดังจนเกินไปนะคะ ลูกค้าแต่ว่าอาจจะรู้สึกว่าเหมือนคนละโลกกันได้เลย
นะครับ
เพราะว่าเสียงตัว ซี แอล เอส ตัวเนี้ยค่ะ มันไม่มีเสียงไงเนื่องจากเป็นเครื่องดีเซล แต่ตอนนี้พอมันมี Thor Active Sound เข้ามา เราเลยอาจจะชินกับการมีเสียง Thor เข้าไปแล้วด้วยซ้ำก็ตอนนี้นะคะ ก็อยากให้เฮียเน้นย้ำหน่อยในเรื่องของพวก Thor Active Sound ที่มีหลาย ๆ ร้านขายอะไรอย่างเงี้ยน้องทรายก็พยายามยืนยันกับลูกค้าอยู่เดี๋ยวรอฟังจากปากเฮียรีวิวนะคะว่าตอนนี้ Thor Active Sound นะคะ ของปลอมระบาดกันเยอะมาก ๆ เลย เดี๋ยวลองให้เฮียอธิบายให้ฟังนะคะ
เล่าจากประสบการณ์ลูกค้า ที่โดนหลอกไปติดตั้งมาในราคาที่ถูกกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับ สินค้า Thor Active Sound นะครับ เป็นสินค้าจากรัสเซียไม่ได้ผลิตที่จีน
ค่ะ
ของแท้นำเข้าจากรัสเซียโดยตรงนะครับ สินค้าที่มาจากแบรนด์ Thor ปั๊มแบรนด์ Thor เนี่ยมีก๊อปปี้จากจีนก็มี
อืม
นะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้าไปโดนแบบนั้นมานะครับ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญหรือลูกค้าจะมีกลุ่มประเภทหนึ่งที่ ไปติดต่อไปซื้อตามเว็บมาเว็บอีอะไรพวกเนี้ยซึ่งต้องบอกนะครับว่าถูกจริงแต่ใช้ในเมืองไทยไม่ได้
ใช่ เพราะอะไรคะเฮีย
เพราะว่าสินค้าแบรนด์ Thor เนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนเวอร์ชั่นมาจนเป็นเวอร์ชั่นปัจจุบันล่าสุด
อืม
มันถูกการ วิเคราะห์ปัญหาแล้วส่งกลับไปทางวิศวกรของรัสเซีย สินค้าที่มา ช่วงแรกพอมาใช้ในเมืองไทย มันมี feedback มันมีปัญหาเกิดขึ้น เราก็ทำการแก้ไข ฉะนั้นสินค้าที่ท่านผู้ชมได้รับ อยู่ณปัจจุบันเนี่ยเป็นสินค้าตัวเวอร์ชั่นใหม่ และถูกผลิตมาใช้กับในเมืองไทย
ค่ะ
เพราะว่า แต่ละตัวที่ผลิตมาเนี่ยมันใช้แต่ละประเทศไม่เหมือนกัน และเมืองไทยบ้านเราเป็นเมืองร้อนไง
อืม
นึกออกไหมครับ
อย่างนี้นี่เองนะคะ ลูกค้า เพราะว่าตอนนี้นะคะ BANKKIN นะคะ ก็ขาย Thor นะคะ Active Sound นะคะสองลำโพงหนึ่งโมดูล ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ พบที่ว่าไปขายในแต่เป็นตาของ BANKKIN ปลอมทุกกรณีนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังลังเลใจหรือสนใจที่จะติดตั้ง Thor Active Sound นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นอะไรก็ตามนะคะ ยังไงลองทักเข้ามาสอบถามได้น้องทรายนะคะ จะคอยให้ข้อมูลคำแนะนำไม่ว่าจะเป็น Ford Porsche Taycan อ่า Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู แต่ละรุ่นนะคะ เยอะมากๆ รถไฟฟ้าก็เยอะ ตอนนี้ตลาดรถไฟฟ้านะคะ เข้ามาที่ BANKKIN กันเยอะมากเลย เพราะว่า BANKKIN สามารถที่จะตอบโจทย์ Thor Active Sound ให้ลูกค้าขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่เพียงแต่ feeling การขับที่เพราะที่นุ่มอย่างเดียว ความปลอดภัยของรถไฟฟ้าก็สำคัญค่ะ อย่างเช่นโลตัสนะคะ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปให้ดีๆ อาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ CLS สองห้าเจ็ด ดับเบิลยู สองห้าเจ็ด นะคะ เข้ามาติดตั้งมากกว่า สอง คันนะคะ รอติดตามชมเลย คุณอาจกำลังจะใช้ CLS ดับเบิลยู สองห้าเจ็ด อยู่ก็ได้ค่ะ